สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้เราก็จะเปิดหนังสือไปที่หน้า 28 เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ความยาวรอบรูปก็หมายถึงเราเอาความยาวของทุกด้านนะคะ มารวมกัน รูปสามเหลี่ยมมี 3 ด้านก็เอา 3 ด้านนี้มา รวมกัน อย่างเช่นสามเหลี่ยม TMB ก็คือสามเหลี่ยมรูปนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอา 3.2 ไปรวมกับ 3.2 ฝั่งนี้ ไปรวมกับ 3.2 ฝั่งนี้ แต่ถ้าเขาเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เราสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ จากตอนแรกที่เอา 3.2 บวก 3.2 มันเป็น 3.2 เหมือนกันบวกกันกี่ตัวคะ 3 ตัวก็สามารถเขียนได้ว่าเป็น 3.2 คูณ 3 แบบนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนถนัดบวกก็บวก คนไหนถนัดคูณก็คูณ แต่ถ้าในกรณีนี้ สังเกตดู มันมีด้านเท่ากันแค่กี่ด้าน 2 ด้าน นักเรียนก็ต้องเอา 3 บวก 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยไปบวกกับ 5.3 ใช่ไหม ถึงจะได้ความยาวรอบรูปออกมา แต่ถ้านักเรียน สังเกตดูนักเรียนจะเห็นว่ามันมี 3 เหมือนกันกี่ตัว 2 ตัวนักเรียนจะใส่วงเล็บเป็น 3 คูณ 2 แล้วก็ค่อยไปบวกกับ 5.3 ก็ได้นะคะ เอาที่ตัวเองสะดวกและตัวเองถนัด ถ้าไม่ถนัดคูณเราก็ไม่ต้องไปคูณ เพราะมันจะทำให้ข้อนั้นผิด อะไรที่ไม่ถนัดก็ไม่ต้องไปทำมันนะลูกนะ เอาที่เราได้ นี่ คุณครูผู้ชายบอกว่า ผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสามเหลี่ยม เป็นความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนั้น ก็เหมือนที่คุณครูอธิบายสักครู่นี้ว่า ความยาวรอบรูปก็คือเอาทุกด้านมาทำอะไรกัน บวกกันนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน หน้า 29 ต่อเลย เปิดหนังสือไปหน้า 29 กันต่อเลย เดี๋ยวเราจะลองทำกันในหน้า 29 นะคะ หน้า 29 ข้อ 1 เขาบอกว่า หาความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม เขาให้ความยาวรอบรูปมาใช่ไหมคะ อย่างเช่นข้อ 1 คุณครูเขียนนะ เขียนตามคุณครูเลย เราก็จะเอา 4 ไปบวกกับอะไรเอ่ย 5.2 บวกกับ 3.2 ได้เท่าไหร่ ก็ตอบออกมา ถ้ารู้สึกว่าบวก 4 เฉยๆเนี่ย ก็คือ 4 จุดอะไรนั่นเอง 4.0 นั่นเอง เวลาเขียนก็เขียนแบบนี้เลย 0บวก2บวก2ก็ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้4จุดจุดจุด ตรงนี้เป็นจุดเหมือนกัน ตรงข้างล่างก็ต้องเป็นจุด 4บวก5เป็น9 9บวก3เป็นเท่าไหร่ เป็น12เนี่ยก็ใส่12ตรงนี้ลงไป ดังนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ 12.4 หน่วยที่เขาให้มาเป็นอะไรเอ่ย ซมจุดก็คืออะไรคะ เซนติเมตรนั่นเอง เขียนตอบไปให้คุณครูด้วยแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะเว้นให้นักเรียนทำ ข้อ2นี้ 3 และ 4 เดี๋ยวจะ ขออนุญาต ใบ้ให้นิดนึง ลูกดูตรงนี้เขามีขีดเดียว ตรงนี้ก็ขีดเดียว ตรงนี้ก็ขีดเดียว แสดงว่า3ด้านนี้เขาเป็นยังไงกัน ถ้ามีขีดเดียวเหมือนกันทั้ง3ด้านก็จะเท่ากัน และตรงนี้ 3.5 เซน ตรงนี้ก็ 3.5 เซน ตรงนี้ก็จะเป็น 3.5 เซน อันนี้เขาให้มา 6.8 อันนี้เป็น 3.9 นักเรียนสังเกตดูตรงนี้มี2ขีดกับตรงนี้2ขีด ก็แสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้เป็น 3.9 เซนติเมตรเท่ากันนั่นเอง เป็นไงคะ ไม่ยากนะ 3 ข้อนี้ให้ลูกไปทำกันเอง และเดี๋ยวคุณครูจะมาทำ ข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่นักเรียนดู รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ที่มีความยาวรอบรูป 12 เซนติเมตร มีความยาวด้านเท่าไหร่ เขาบอกว่ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แสดงว่า3ด้านของสามเหลี่ยมนั้นก็เป็นยังไงกัน เท่ากัน แล้วมันรวมกันได้ 12 ข้อนี้ก็จะหาได้จากอะไรคะ หาได้จากเอา 12 ไปหารอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมมีกี่ด้าน 3 ก็เป็น 3 หาร 3 นั่นเอง 3 อะไรได้ 12 3 4 12 แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบได้ว่า มี ความยาว ด้านละ 4 เซนติเมตร แบบนี้นั่นเอง ไง ไม่ยากใช่ไหม เอาไปดูข้อ2 เขาให้รูป เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีความยาวรอบรูป 20 เซนติเมตร ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 6 เซนติเมตร ฐานยาวเท่าใด เดี๋ยวคุณครูจะวาดรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วให้นะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วคือรูปที่มียังไงคะ มีด้านเท่ากันกี่ด้านคะ 2 ด้านเนาะ เอาอีกทีหนึ่งนะ เอาให้เท่ากัน ขออีกทีหนึ่ง ด้านนี้กับด้านนี้เขาก็จะเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะเป็นด้านประกอบ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ด้านประกอบมุมยอด อันนี้เป็นมุมยอดใช่ไหมคะ เขาให้ด้านประกอบมุมยอดมา6 เซนติเมตร อันนี้ก็6 เซนติเมตร แล้วเขาบอกว่าความยาวรอบรูปของเขาอะได้เท่าไหร่ 20 เซนติเมตร อันนี้เอาไปแล้ว6 อันนี้เอาไปแล้ว6 6บวก6ก็เป็นเท่าไหร่ 12 12 ใช่ไหม 12 บวกกับเท่าไหร่ถึงจะได้ 20 หรือพูดง่ายๆก็คือเอา 20 ไปลบกับ 12 นั่นเอง ได้เท่าไหร่ออกมา ได้ 8 ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่า ฐานยาวเท่าไหร่คะ 8 เซนติเมตรนั่นเอง แล้วข้อสุดท้ายข้อ 3 เขาให้สามเหลี่ยมอะไรมาคะ LSP มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่คะ 60 เซนติเมตร เขาให้ด้าน LS มา 25 เซนติเมตร และด้าน SP สั้นกว่าด้าน LP อยู่ 5 เซนติเมตร เขาถามว่าด้านนี้กับด้านนี้ยาวด้านละเท่าไหร่ แต่อย่าลืมว่าด้านเนี้ยสั้นกว่าด้านนี้ไปเท่าไหร่คะ 5 เซนใช่ไหม วิธีทำข้อนี้เลยมันง่ายนิดเดียว เรามาหาก่อนว่าด้านนี้กับด้านนี้รวมกันแล้วได้เท่าไหร่ หาได้จากเขาให้ความยาวรอบรูปทั้งหมดมาเท่าไหร่คะ 60 เซนติเมตรใช่ไหมลูก เรามาลบด้านนี้ออกไปก่อน ลบ 25 ออกไปก่อนแล้วมาดูว่ามันเหลือเท่าไหร่ 60 ลบ 25 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 35 เพราะว่า 0 ลบ 5 ไม่ได้ไปยืม 6 มาเหลือ 5 0 ก็กลายเป็น 10 10 ลบ 5 ได้ 5 5 ลบ 2 เหลือ 3 ก็เป็น 35 เรารู้แล้วว่าด้านนี้กับด้านนี้เหลือ 35 เราก็มาดูว่าคู่ไหนที่มันเอามารวมกันแล้วมันได้ 35 แต่อย่าลืมว่าด้านนี้สั้นกว่าด้านนี้ไปเท่าไหร่ ไป 5 เซน ถ้าด้านนี้ เดี๋ยวคุณครูลบก่อน ถ้าด้านนี้เป็น 10 ด้านนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ 5 แต่มันรวมกันก็ได้ 15 ก็ยังไม่ได้ 35 อยู่ดี ถ้าด้านนี้เป็น 15 ด้านนี้ก็เป็น 10 รวมกันก็ได้ 25 ก็ยังไม่ได้ 35 อยู่ดี ถ้าด้านนี้เป็น 20 ด้านนี้ก็เป็น 15 รวมกันได้เท่าไหร่ 35 แสดงว่าคุณครูได้คู่เขามาละ คู่ที่คุณครูได้ก็คืออะไรคะ 20 กับ 15 ข้อนี้ตรงนี้คุณครูตอบได้แล้วว่ามันคือ 20 เซนติเมตร และด้านนี้ก็เป็น 15 เซนติเมตรนั่นเอง ข้อนี้ตอบได้เลย ตอบเลยค่ะว่า LP ส่วนของเส้นตรง LP เท่ากับเท่าไหร่คะ 20 เซนติเมตร และอีกอันหนึ่งคือส่วนของเส้นตรง SP เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 15 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ง่ายนิดเดียว และอย่าลืมนะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนทำงาน 3 ข้อ ข้อข้างบนนี้ ทำเสร็จอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูนะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องมาสอนเท่านี้ สวัสดีค่ะ